มีอะไร มีเนื้อ
เอาเนี้ย
มีเนื้อมีเฟรนช์ฟราย
เป็นไฟรายออกมาตั้งไว้ก่อน ใส่บลูชีสได้ไหม
ไม่ได้มันต้องแบบแข็งๆทอดมันจะกรอบ
อ๋อเหรอ โอเค
มีบลูชีสมีแหนม
<laughs> เอาใส่
โหแหนมกังมากเลยอ่ะ
มะเขือเทศเอาออกมาตั้งดิ
กินเลย
ใส่มะเขือเทศมีสลัดไหม
ไม่รู้มีแครอทกับซาลามี่
โอเค
มีไวน์ด้วย
วันนี้เราทำเนื้อดีกว่า ทำสเต็กนะคะ
สเต็กเนื้อ rib eye นี่ซื้อมาจากวิลล่า
Thai French
200 เอ้ย561 บาท
อือหือ ก็โอเคนะ ถ้าชิ้นขนาดนี้ที่แบบร้านอาหารคงเป็นพันนะ เราต้องทำไงก่อนนะ
ต้องหมักเนื้อก่อน นี่ไทยเฟรนช์เหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ดูดีเนาะ แล้วอย่างเนื้ออย่างนี้เราต้องแบบหมักต้องทำอะไรมา
ปกติถ้าเป็นฝรั่งเขาก็คงใส่ น้ำมันมะกอกอะไรอย่างนี้หมักน้ำมันมะกอก
อือฮึ
แต่เราจะกินแบบบ้านๆเราก็ล้าง
อือฮึ อือฮึ
ก่อน ปกติก็ต้องซับให้แห้ง
อ่าฮะ อือฮึ
ซับแห้งหน่อยก็ได้ ซับไปดิ
ทำไมต้องซับให้แห้ง
อ้าวไม่งั้นใส่อะไรไปมันก็ จืดไง
อ๋อ ชิ้นใหญ่มะใหญ่ไปใหญ่ไปปะ
กินสองคนกำลังดีมันเท่าไหร่นะกี่ขีดไม่รู้
เอ่อ
เดี๋ยวไปดูในถังขยะ
มันอันนี้มัน
ไปดูในถังขยะก่อน
อันนี้มัน อันนี้มันขีดละ1,500เอ้ยไม่ใช่ขอโทษกิโลละ1,500ป่ะ อันนี้กี่ขีด
3 ขีด 3.6
เพราะว่าตอนที่ซื้อเนื้ออันเนี้ยมันมี อีกชิ้นหนึ่ง600กว่าบาทแต่เล็กกว่านี้เพราะมันหนาไป เอออ้นก็เลยซื้ออันนี้มาเป็นแบบบางหน่อย
ปกติ ปกติแอมทามันจะใส่ Lee Kum Kee แพนด้า
มันต่างกับน้ำมันหอยยังไงคะลืม
มันก็คือน้ำมันหอยนั่นแหละแต่ตาแพนด้า
โอเค ทำไมชอบอันนี้ทำไมเราไม่ซื้อแบบน้ำมันหอยที่แบบ ธรรมดา
ไม่รู้อันเนี้ยอร่อย
อือฮึเข้มข้น
อุ้ยใส่เยอะไปอ่ะ
ก็ได
แต่ไม่เป็น้ไร <laughs> โอ้โห
ต้องหมักไว้กี่นาทีคะอย่างเงี้ย
หมักไว้ หมักแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะคะสัก
ค่ะ เอาให้มันแบบอร่อยอร่อยนะ
แอมว่า ให้มันเข้าเนื้อก็สักครึ่งชั่วโมงก็พอแล้วเพราะเราหิวอะ
อ่า โอเค <laughs>
เราจะรีบกินอะ
ยิ่งหมักนานมันคงยิ่งอร่อยนะ
เอาอีกไหม
ชิ้นใหญ่อะตอนอยู่ในถุงดูแบบ
นี่ลืม ที่จริงมันต้องกินกับแจ่วอย่างเงี้ย
เออใช่
มีมะนาวไหม
มะนาวที่วันนั้นพี่แตงโมให้มายังอยู่ปะ
โอเคพอแล้ว
โอเค
ก็ใส่ พริกไทย เกลือ ปกติถ้าเกิดเป็น แบบอาหารฝรั่งฝรั่งจริงเขาก็คงไม่ใส่ นี่เนาะ
อืม
แต่ว่าอย่างเงี้ยมันเข้มข้นดีอร่อย
เหมือนเนื้อเขาคงแบบ รสแม่งคงดีอยู่แล้วเนอะ
อืม ใส่พริกไทยแล้วแบบใส่เกลือนิดนึง
ไทยเฟรนนี่ก็เป็นเนื้อที่ราคาโอเคนะคะมีแบบว่าเทียบกับคุณภาพคือจริงๆเราสองคนเคยกินแล้วแหละมันนิ่มอ่ะมันนุ่มมันไม่ใช่นิ่มมันนุ่ม
ก็คือถ้าซื้อ US อันชิ้นนี้ก็ประมาณ800 900 แต่ถ้าซื้อไทยเฟรนช์ก็500
อือฮึ ใช่ เสร็จยังคะ
หมักแล้ว
โอเค
ใส่ตู้เย็นครึ่งชั่วโมงพอ
ทำอะไรต่อ
ตอนนี้เราก็ทำสลัดก่อน
ใส่อะไรบ้างคะล่ะ
ใส่ rocket
วันนี้เรามีมะเขือเทศเนาะ
tomato
แล้วก็ใส่บลูชีส
ก็ แล้วใส่ blue cheese
จริงๆปกติเราจะกินเนื้อกับ blue cheese ด้วยเราชอบกิน
อันนี้ขั้นตอนง่ายๆเดี๋ยวล้างสลัดแล้วค่อยว่ากันเนาะ
นะฮะ
ง่ายๆแล้วแค่ล้างผัก
วันนี้เรามีน้ำสลัดอะไรอ่ะ
ถ้าของเหลือมันก็มีแค่ QP
โอเค
น้ำสลัดงากินได้เนาะ
โอเค
ล้างมือ
เราชอบกิน rocket เราก็เลยเอาเนาะซื้อแต่ rocket แล้วกัน
สองเจ็ด สองคนพอไหม
rocket เนี่ยแพงกว่าซีซ่าวันนี้เจอซีซ่ากล่องเบอเริ่มเลยนะที่วิลล่า65 บาท
rocket 55 บาทไม่หรอ
แต่ no rocket ที่เราเคยกินกัน55 บาทไม่มีขายแล้วตอนนี้กลายเป็นกล่องละ80แพงมาก
โอเคสลัดนี้ซื้อมาทำกินเองก็ยัง เกือบเกือบร้อยกว่าเนาะ
แล้วก็มะเขือเทศนี่ก็กล่องละ100 บาทหวังว่าคงหวานนะคะ
Yellow Cherry Tomato เนี่ยนะ
ค่ะ แล้วก็บลูชีสก็ประมาณเท่าไหร่นะ200กว่านะ
โอ้โห
น่าจะ
เป็นสลัดที่แพงมาก
แต่ว่าบลูชีสเรากินอีกเป็นเดือนนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปล้างสลัดก่อนเดี๋ยวเราจะทอดเฟรนช์ฟรายอันน้อยนิดคือเราเหลืออยู่ในตู้เนอะเราก็เลยแบบ กินซะเลย
เหลือแค่นี้
ไม่เป็นไรค่ะ
ใส่น้ำมันตั้งเยอะ
<laughs> ร้อนยังนะ
ร้อนแล้วใส่เลยไหม
ใส่เลย
ใส่เลย อันจะวิ่งแล้ว น้ำมันน้อยมากเอ้ยเป็นไฟน้อยมากแต่กลัว
เราเป็นเครื่องเคียงค่ะเราเป็นเครื่องเคียง <laughs> ทุกคนหนีหมด
ไม่เป็นไรทำไมมันจะ
เดี๋ยวกลับมาตอนทอดเสร็จแล้วกันนะเดี๋ยวเรากรีด
โอเค
ใส่มะนาว
มะนาวน้ำตาลแล้วก็
น้ำตาล ลงกัน
พริกป่น พริกป่นดูมันเป็นพริกป่นญี่ปุ่นไปหน่อย
มันไม่มีเนาะเราก็ใส่น้ำปลา
น้ำปลาขวดจิ๋วของเรา แค่นี้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวกินกันเนื้อ ได้แล้ว เอาลงกระทะแล้วนะคะ
เอาแบบมีเดียมแรเหรอ
ได้ได้
หรือจะเอาแบบ
เดี๋ยวถ้าเขากินไม่ได้เขามาลงกระทะเองขอความสวยงาม
น้ำมันเยอะไปหน่อย
เอาออกไหม
นะ แต่ไม่เป็นไรปกติแอมไม่เคยใส่น้ำมันเลยอะ
แล้วใส่ทำไมอ่ะ
น้ำมันมันเหลือ
ได้ยังคะ
เริ่มเหมือนจะได้แล้วแหละ เดี๋ยวเราลองออกมาหั่นก่อนก็ได้นะ
น่ากินอ่ะ โอ้โห ลองหั่นดูก่อนนะคะ
แอม มันยังไม่แอมว่ามันยังไม่ได้หรอก มันยังแบบ นี่อยู่อะเนาะ
โอเคเดี๋ยวเราเอาส้อมจิ้มจิ้มมา
หืม
ขอจี้เฉือนเฉือนจึ๊กจึ๊กไปก่อนดีแล้วจี้ก็เอาลงให้อ้วน
มัน โอ้แอมอยากกินอย่างเงี้ย หืม
ไม่ได้
แอมลองชิมดิ โหดูดิ
โอ้ my
มันต้องกินอย่างนี้ แอบจิ้มแจ่ว
โอ้ my god
อืมอร่อยมาก เอาอีกเหรอ หืม
งั้นเดี๋ยวเราจะแบ่ง
หืม
กัน ให้มันสุกนิดนึง
โอเคค่ะเดี๋ยวรอจัดใส่จานดีกว่า
เสร็จแล้วค่ะโอ้ยน่ากิน
มาแว ว โอเค เยี่ยหอ
เดี๋ยวเราใส่บลูชีสด้วยนะ
ได้เลยแกะได้
ขอไปกินสเต็กอะไรนะ rib eye เหรอ
ไอ
สเต็ก rib eye ก่อนนะคะ ลองกินสักชิ้นดิค่ะ
อืมโอ้โห
กินกินเลยกินเลย
แอมต้องจิ้มแจ่วหน่อย
ค่ะ อือหือ
อืมนุ่มมาก
โอเคเนาะ
อืม อืมดูให้ดูให้ดู
อือหือ
อืม อันนี้เขาเรียกมีเดียม
อือหือ